พี่หมอมาศคะ มีอาหารเสริมตัวไหนช่วยเสริมเรื่องฮอร์โมนได้ดีขึ้นมากไหมคะ
จริงๆ แล้วนี่นะครับการ boost ฮอร์โมนที่ดีตามธรรมชาติเนี่ยเกิดจากไลฟ์สไตล์ครับตั้งแต่การกินการนอนการออกกำลังกาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งความเครียดครับ สิ่งเหล่านี้สำคัญก่อนครับ เพราะว่าสิถ้าสิ่งเหล่านี้ผิดปกติจะส่งผลต่อฮอร์โมนอย่างชัดเจน แต่ถ้าถามว่าถ้าฮอร์โมนแปรปรวนแล้วเนี่ยแก้ไขวิถีชีวิตแล้วมีอาหารเสริมอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องกับฮอร์โมนก็ตอบได้เลยครับ อย่างเช่นถ้าเป็น growth hormone นี่นะครับก็คือพวกกลุ่มโปรตีนครับกลุ่มโปรตีนจะช่วย boost growth hormone และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือต้องลดคาร์โบไฮเดรตและลดไขมันด้วย ถ้าสำหรับเป็นไทรอยด์แล้วนี่นะครับฮอร์โมนไทรอยด์เนี่ยที่สำคัญคือแร่ธาตุไอโอดีนครับแล้วก็มีกรดอะมิโนในกลุ่มของไทโรซีนนะครับและตัวที่จะทำให้มันทำงานได้ดีหรือฟังก์ชันได้ดีเนี่ยต้องอาศัยแร่ธาตุเซเลเนียมครับและยังมีองค์ประกอบของวิตามิน บี ต่างๆ รวมถึงสังกะสีเหล่านี้ด้วยเช่นเดียวกัน ส่วนถ้าเป็นฮอร์โมนเพศหญิงฮอร์โมนเพศชายเนี่ยเราพบว่าเจ้าตัวเอสโตรเจนหรือโปรเจสเตอโรนเนี่ยยังไม่สามารถที่จะมีฮอร์โมนอะไรใด ๆ ก็ตามไป boost เอสโตรเจนหรือโปรเจสเตอโรนตามธรรมชาติได้เลยนะครับแต่มันจะมีอาหารเสริมบางกลุ่มครับที่สามารถจะชดเชยนะครับเวลาที่เราเข้าสู่วัยทองนะครับให้บทบาทในการกระตุ้นเอสโตรเจนแบบอ่อนๆได้ทำให้ลดอาการวัยทองได้ อย่างเช่นพวกกลุ่มถั่วเหลืองอะไรเหล่านี้เป็นต้น แต่ว่าไม่ได้มีคุณสมบัติที่เหมือนกับเอสโตรเจนของเพศหญิง คือไม่ได้ทำให้มีเต้านมมีประจำเดือนนะครับเพียงแค่ลดอาการวัยทองเฉยๆนะครับส่วนสำหรับฮอร์โมนเพศชายนั้น เราพบว่าตัวที่จะ boost ฮอร์โมนเพศชายได้ดีนะครับก็คือกลุ่มพวกสังกะสีครับเพราะสังกะสีเนี่ยจะไปบล็อกการเปลี่ยนเทสโทสเตอโรนให้เป็นเอสโตรเจนทำให้มีปริมาณเทสโทสเตอโรนมากยิ่งขึ้น ส่วนถ้าหากว่าใครมีปัญหาผมร่วงผมบาง อาจจะเกิดจากการที่เทสโทสเตอโรนเปลี่ยนเป็น ดี เอช ที นะครับมีอาหารเสริมบางตัวที่บล็อกไม่ให้เทสโทสเตอโรนเปลี่ยนเป็น ดี เอช ที อย่างเช่นพวกปาล์มใบเลื่อย หรือ saw palmetto พวกนี้ก็จะช่วยได้ด้วยเช่นเดียวกัน แต่อย่างที่บอกนะครับไม่ได้กินอาหารเสริมแล้วจะช่วยอะไรใด ๆ เลย ถ้าหากพฤติกรรมของคุณเนี่ยส่งผลต่อการที่กดฮอร์โมน และพฤติกรรมของคุณเป็นความเครียดมากๆฮอร์โมนแห่งความเครียดจะกดฮอร์โมนดีๆ เหล่านี้ อย่างมหัศจรรย์มากด้วยเช่นเดียวกันครับ